พี่น้องพร้อมกับยายเนาะพี่น้องเนาะ ยายฝากช่องเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เมนูมื้อนี้ยายสิแกงกะทิปลาเด้อพี่น้องเด้อ ยายเคี่ยวกะทิปลา เคี่ยวกะทิพี่น้อง ใส่มันกะทิ ที่แกงกะสูตรเก่าล่ะพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม เกลือป่น กะปิ นี่ยายจะปลาลงเด้อพี่น้อง ปลาก็สองชนิดแหละพี่น้อง ปลาช่อน ปลาพี่น้อง พี่น้องเนาะ ผักแห้งได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ยายสิเติมกะทิเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงรสก่อนนะพี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส ใส่มะเขือเด้อพี่น้อง เขือพวง แข้งบ้านเฮาล่ะพี่น้อง พี่น้อง พริกจินดากับพริกขี้หนูเด้อพี่น้อง ขี้หนูสวน โหระพา ใบมะกรูดเด้อพี่น้อง หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง แกงกะทิยาย นะพี่น้อง โหระพาสุกก่อน เนาะ บาดนี้สุกแล้วจ้า แกงกะทิปลายายเสร็จแล้วเด้อค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวนำยายเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ซั่นก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาจั่งพ้อกับยายใหม่ ยายขอตัวกันเด้อพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ